ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ตอน ตายแล้วฟื้นเพราะหลวงปู่สวง ชีวิตของคนเราสามารถที่จะบ่งบอกเวลาเกิดได้ ว่าจะให้เกิดเวลาไหน แต่ที่แน่นอนที่สุด ทุกคน ไม่สามารถที่จะรู้วันตายได้ ไม่ว่าจะร่ำรวยยากจน เมื่อถึงวาระเมื่อไหร่ก็ต้องทิ้งร่างจากโลกนี้ไป กลายเป็นเถ้าธุลีด้วยกันทั้งนั้น เหมือนดั่งท่านผู้นี้ ที่ครั้งหนึ่ง เคยติดตามพระอาจารย์สมจิตสมัยที่บวชเป็นพระ และคุณสายเปลเป็นหลาน สะพายกล้องที่ในสมัยนั้นใช้ฟิล์มในการบันทึกภาพ คุณสายเปลได้เล่าว่า ในช่วงที่อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่สวง ได้พบกับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงมากมาย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ถ่ายภาพหลวงปู่สวงแต่ไม่ได้ขออนุญาตกล้องถึงกับระเบิด ปัจจุบัน ร่างกายของท่านไม่สู้จะแข็งแรงสักเท่าไหร่ จะขาดออกซิเจนไม่ได้ ยิ่งอากาศร้อนไฟดับ จะต้องนั่งในรถและสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อาการหอบก็จะค่อยยังชั่ว อาจจะเป็นเพราะว่าหลวงปู่เมตตาก็เป็นได้ที่เหมือนตายแล้วฟื้น เรามารับฟังเรื่องราวของคุณสายเปล ผ่านการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยกันเลยครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ลงครับนี่ครับผม
ผมอูจากท่องตำนานไปกับอริชัยนะครับ
อ๋อครับผม
เป็นไงตอนนี้อาการเป็นไงบ้างฮะ
ก็ยังเหนื่อยอยู่ครับผมยังเหนื่อยอยู่
เหรอ เหนื่อยอยู่
ครับ
ต้องใช้สายออกซิเจนตลอดไหมฮะ
ก็อากาศร้อนมันต้องต้องใช้อยู่ครับผม
เหรอ
อากาศเย็นก็
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ครับผม
อืม
ก็ใช้เป็น นานๆจะใช้ทีหนึ่ง
อืม
อากาศร้อนอย่างเงี้ยต้องต้องต้องใช้ไว้ตลอด
เหรออืม
ครับผม
แล้วจากอาการเริ่มแรกเดิมทีมันเป็นยังไงฮะ
อะไรนะครับผม
ตอนที่เริ่มแรกก่อนที่จะเป็นมันเป็นยังไงฮะ
เออตอนตอนที่จะเป็นเนี่ยผมไปฉีดวัคซีนเข็มสอง
อ๋อเข็มสองครับ
ครับผม
อืมแล้วกลับมาก็นั่นเลยเหรอ
ก็กลับมาได้คืนหนึ่งก็ มีอาการเออ เป็นไข้ครับผม
อืม
เป็นไข้แล้วก็ นอนอยู่บ้านสัก สามสี่วันไม่หาย
อืม
ก็ไปฉีดยา
ครับ
ที่คลินิก
ฮะ
ไปฉีดยาที่คลินิก
อ่าฉีดยาฉีดอีกอีกรอบอีกเหรอ
กลับมา ครับผมแล้วก็ ไม่หายอีกก็ไปฉีดอีกรอบหนึ่ง
เออ
ก็เหมือนก็เหมือนเดิม
อืม
ทีนี้พอ อยู่อยู่ไปนานๆ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ขาเริ่มบวมแล้ว
ขาบวม
ครับผมครึ่งหนึ่งเลย
อืม อ่ะแล้วตอนที่ฉีดยานั่นน่ะหมอเขาบอกไหมว่าเออคุณหมอฉีดยาอะไรให้
ผมก็ไปฉีดแก้ยาแก้แก้ไข้แก้อะไรเนี่ยตอน
อ๋อ
ตอนไปคลินิก
ครับ อืม
ก็บอกหมอว่าแก้แก้แก้ไข้ แก้หอบอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับ
ก็เลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อฮะ
แล้วก็เออ ไม่หายก็เลยมี น้องก็บอกว่าไปโรงพยาบาลดีไหม
อืม
ไปตรวจดู เพราะว่าอาการอย่างนี้มันไม่ใช่เอ่อ คนที่ เป็นไข้ธรรมดา
อืม
ก็ไปโรงพยาบาลก็พาไปโรงพยาบาล
ครับ
ตอนตอนไปมันก็ปกติแหละครับ
ครับ
พอไปถึงหมอหมอบอกว่า จะทำเรื่องส่งไป ให้เซ็นเอกสารทำเรื่องส่งไปศรีสะเกษ
ครับ
ปกติผมก็คุยกับหมอได้ปกติเลย
เหรอฮะ
เพราะว่าบอกมีอาการหอบ หอบมาก
อืม อ๋อหอบ
ก็เลยไปนอนที่แรก
อืม
ที่แรกก็ไปนอนอยู่ ยังไม่ได้ไปครับก็ ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร
อืม
หมอ หมอให้ ใส่น้ำเกลือน้ำอะไรเสร็จ รู้สึกว่าตัวเอง หอบมากเหนื่อยมาก
ครับ
ก็เลยหมอก็เลยว่าให้ ส่งตัวไปศรีสะเกษ
ครับ
แต่ผมแค่ช่วงนั้นผมก็ไม่รู้ตัวเลย
เหรอ
สลบไปเลย
อืม
ครับผม คือสลบไปเลย
ครับ
พอไปตื่นมาอีกทีหนึ่งก็ อยู่โรงพยาบาลศรีสะเกษแล้วครับ
อ๋อ แล้วช่วงช่วงที่สลบไปนั่นเราไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยครับสลบไปตั้งสองวันสามวันครับ
อืม เหรอ
คือมันไปเลยครับไม่รู้เรื่องว่าตัวเองสลบไปกี่วัน
อืม เหรอ
จนถามภรรยาภรรยาว่า สามวัน
อ๋อพอถามเขาเราถึงรู้ว่าสามวัน
ครับผม
เออ
คือว่าไอ้ สลบไปก็เออจนว่าตัวเองอ่ะเหมือนจะไม่ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
สลบไปมัน เหมือนกับฝันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่สองวันเนี่ย
อืม
ที่ผมสลบไปอ่ะ
ครับ
คือคือเหมือนกับว่า เอ่อตัวเองเนี่ยลอย คือร่างกายนะไอ้ตัวเองนะมันก็ว่ามันไม่ได้อยู่เป็นอันนี้แล้วน่าจะตายไปแล้ว
อืม
ในฝันอ่ะก็คือลอย ลอยไป ประมาณอ่าที่มีเมฆอยู่แหละครับผมก็อยู่อยู่คนเดียว
ครับ
ในฝันนะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยแบบก่อนก่อนจะไปอ่ะมีมีเสียงไง เหมือนในพวกดูด ดูดวิญญาณอะไรเนี่ย
เหรอ
ครับที่ผมนอนอยู่ฝันอยู่ ทีแรกนะก่อนจะขึ้นนะ
อืม เออมีเสียงยังไงฮะ
ครับเพราะว่าเขาเขามีเครื่องมองเห็นนะ
เหรอ
เป็นเครื่องเป็นเครื่องอ่าเขาใส่ไว้สี่มุมอ่ะ
ใส่
แล้วแล้วแล้วเปิดดูดอ่ะ ดูดวิญญาณดูดดูดจนตัวผมอ่ะลอยไปอยู่ตรง
อืม
ก้อนเมฆเลยล่ะ
เหรอมันเป็นเครื่องยังไงเป็นเครื่องยังไงฮะ
ครับแล้ว เหมือนกับเครื่องไอ้เครื่องมือหมอเนี่ยแหละครับ แต่เสียงเสียงมันอ่ะเหมือนกับเสียงไอ้เหมือนไอ้เสียงนกไอ้อะไรอ่ะนกจักรจันทร์อ่ะ
เหรอ อ๋อเสียงเหมือนจักจั่น
ครับแต่ว่ามันจะมันจะ มันจะอยู่สี่มุมเลยเสียงเสียงมันนกจักรจันทร์เลยเนี่ยดูดไอ้ตัวตัวตัวที่ดูดเนี่ย พอพอผมลอยไป ลอยลอยจนลอยไปถึงข้างบนอ่ะ ทีนี้เออ มี มีเหมือนกับเทวดาอะไรเนี่ย
ครับ
เขาเขาลงมา แต่เทวดาเนี่ยแต่ยังไม่ถึงผมนรกนะ
ครับ
อยู่แค่ อยู่แค่กลางกลาง
ครับ
นี่เขา เขาเขาก็เลยมา
เออ
แต่เสียงน่ะหายหายแล้ว เขาก็เลยลงมาเช็คประวัติผมว่า คนคนนี้ ยังดวงยังไม่ถึงคาดเป็นคนจีนนะครับ เทวดาเนี่ย
ครับ
ครับผมเป็นแต่งตรงเหมือนคนจีนเลยครับแล้วแล้วเขาก็ลงมา เขารู้ว่า คนคนนี้ ดวงยังไม่ถึงคาด
อืม
เขาว่าอย่างนี้เป็นคนดี เขาบอกผม ผมผมเองน่ะเป็นคนดี
อืม
เขาก็เลยลงมาเช็คประวัติผมว่า
อ๋อเป็นคนจีน เหรอเป็น
คนคนนี้
คนจีนด้วยเหรอ
ยังดวงยังไม่ถึงคาด
เหรอ
เป็นคนจีนนะครับ เทวดาเนี่ย
อืม
แต่งตรงเหมือนคนจีนเลยครับ
อืม
ครับผม
ครับ
แล้วแล้วเขาก็ลงมา
นะ
เขารู้ว่า
ครับ
คนคนนี้ ดวงยังไม่ถึงคาดเขาว่าอย่างนี้เป็นคนดี
อืม ครับ
เขาบอกผม ผมผมเองน่ะ
อืม
เป็นคนดี ไม่เคยโกหกใครหากินแบบสุจริตเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวดีมากครับเขาว่ายังไม่ถึงคาด
อืม
เขาบอกว่า ขนาดนี้หนี้สินผมเนี่ย เขายังรู้เลย ผมติดหนี้ค่าธนาคารอยู่
ครับ
แล้วก็ค่างวดรถ
เออ
ถ้าเอาไปมันจะเดือดร้อน ลูกลูกลูกเมียอยู่บ้าน
อืม
เขาว่าอย่างนี้ อย่างนั้นเขาก็เลยว่าเขาไม่เอาไป
ครับ
ไม่ใช้หนี้สินนี้หมดเอาแต่ชื่อไป ไปไปรายงานเออ ไปไปเบื้องบนข้างบนนะครับผม ครับ
อืม
เขาก็ได้คุยกับผมว่า
เออ
ผมก็เลย ยกมือไหว้เลยว่า นี่แหละคนเราทำความดี มันได้ดีอย่างนี้แหละ
อืม
ผมนั่งไหว้เลยนะนั่งไหว้
อืม
การที่เราทำสิ่งดีๆทำความดี ช่วยเราได้ตรงนี้นี่เอง
อืม
ผมก็เลยก็เลยยกมือไหว้เขา เขาบอกนั่นแหละ
ครับ
คนเราทำความดีมันก็ได้ดีอย่างนี้ ไม่ต้องไปโกหกใครหากินตาม
ครับ
ตามความสุจริตของเรา
ครับ
แต่จริงจริงเนี่ยผมก็ไม่เคยหากินหลอกใคร
ครับ
หากินแต่ไม่เคยไปโกหกใครยืมเงินใคร
ครับ
เคยทางให้ให้ใครเดือดร้อนเขาก็เลยเขาก็เลยว่าอย่างนั้นจะให้ไปกลับมาที่เก่า
ครับ เออ
ผมฟื้น
ที่เราฟื้นเนี่ยเราหมดหมดลมไปแล้วหรือไงฮะ
ครับผม
ทุกคนทุกคนรู้ว่าเราหมดลมไปแล้วหรือไงฮะญาติญาติ
คือคือลักษณะแบบว่ามันไม่รู้สึกแล้วอ่ะ
อืมแล้ว
ไม่รู้สึกตัว
นานไหมนานไหม
ครับก็ได้เหมือนไงสามสามสามคืนสามวัน
เหรอ อ๋อ
ครับผม
แล้วญาตินี่ได้เตรียมงานงานศพไว้หรือยังหรือว่ายังไม่ยังไม่นั่น
ยังยังยังครับผมแต่แต่ก็ไม่มีใครเขาบอกว่าผมรอด
อ๋อ นั่นคือ ฮะ
ขนาดแฟนผมไป อาจารย์สมจิตไปน้องผมไปเขาก็ว่า
ครับ อ่า
ยังไงก็ไม่รอด
ยังไงก็ไม่รอด
เพราะว่า งานผมหนักมากที่ไป
อืม เรื่องราวที่ผ่านมาเหมือนเป็นบุญสัมพันธ์กับทางช่อง ที่ตอนที่คุณสายเปรป่วยหนัก อาจารย์สมจิตบอกกับผมว่า หลานป่วยหนักท่าทางจะไม่รอด ทางผมจึงได้ถามอาจารย์สมจิตว่า ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลไหน อาจารย์สมจิตบอกว่าโรงพยาบาลศรีสะเกษ ผมรีบต่อสายไปหาน้องสาวที่เป็นคุณหมอทันที ในคลิปหน้า ท่านจะได้พบว่าบุญสัมพันธ์นั้นมีจริง อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ